สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ กับคุณครูปาริชัดบุญจงนะคะ หรือคุณครูจอยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ Unit 1 You and Me เดี๋ยวเรานะคะมาฝึกออกเสียงนะคะ A ถึง Z โฟนิกกันก่อนนะคะ
Phonics A to Z ฝึกออกเสียงโฟนิก ตัวอักษร A ถึง Z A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  apple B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  ball C K K K cat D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  dog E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  egg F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  fish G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  girl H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  hen I E E E ink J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  jam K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  kite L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  lion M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  mouth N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  nose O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  octopus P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  pen Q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  queen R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  rat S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  sun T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  toy U A A A umbrella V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  van. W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  window. X X X box. Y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  yo-yo. Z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  zoo. Phonics song. A says A, B says B, C says K, and D says D. E says E, F says F, G says G, and H says H. I says E, J says J, K says K, and L says L. M says M, N says N, O says O, and P says P. Q says Q, R says R, S says S, and T says T. U says A, V says V, W says W, and X says X. Y says Y, Z says Z. These are the letters so that you can sing with me. Yay! Thank you for watching. Goodbye.
จบไปแล้วนะคะเด็กๆ เป็นไงบ้างท่องได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูจอยก็มีคลิปวิดีโอนะคะ มาให้นักเรียนได้ดูอีกนะคะ และนักเรียนอย่าลืม ท่องตามด้วยนะคะ พูดตามด้วยนะคะ จะได้ รู้และท่องได้นะคะ
How are you?
อืม แล้ว
How are you?
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน หลังจากที่ได้เรียนเรื่องการทักทายไปเมื่อคาบที่แล้ว ตอนนี้นักเรียนได้รู้จักเพื่อนใหม่กันบ้างแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะสอนวิธีการถามทุกข์สุขของเพื่อนๆ ไปดูตัวอย่างบทสนทนากันเลยค่ะ
Hi. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine. Thank you.
วิธีการถามว่าเพื่อนของเราว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน ถ้าอย่างนั้นแล้วเราลองไปดูอีกบทสนทนาระหว่างเจนกับจิลกันเลยค่ะ
Hello.
Hi. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. หลังจากที่นักเรียนทักทายเพื่อนว่า Hi หรือ Hello แล้ว ถ้านักเรียนต้องการจะรู้ว่า วันนี้เพื่อนๆของเราเป็นอย่างไร นักเรียนสามารถถามได้ว่า How are you ค่ะ แล้วถ้ามีใครถามนักเรียนว่า How are you เราจะตอบกลับไปว่า I'm fine, thank you แล้วถามเขากลับไปว่า and you ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูบทสนทนาและเข้าใจบทเรียนกันแล้ว เรามาฝึกพูดกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันได้เลยค่ะ
Hi. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine. Thank you.
Hello.
Hi, how are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine, thank you. ตอบถูกกันหมดเลยใช่ไหมคะนักเรียน การทักทายเพื่อนๆนั้นง่ายนิดเดียว นักเรียนอยากมีเพื่อนเยอะๆ ก็อย่าลืมทักทายเพื่อนๆของเราด้วยบทสนทนาที่ได้เรียนในคาบนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
จบไปแล้วนะคะนักเรียนเป็นไงกันบ้างคะนักเรียนสามารถท่องตามได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันนะคะคำแรกเลย Good morning สวัสดีตอนไหน สวัสดีตอนเช้าถึงตอนเที่ยงวันนะคะต่อไป Good afternoon สวัสดีตอนไหนล่ะคะ สวัสดีหลังเที่ยงวันถึงช่วงเย็นนะคะ Good evening สวัสดีตอนไหน ช่วงเย็นถึงกลางคืนนะคะต่อไป Good day สวัสดีได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ใช้คำนี้ได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ต่อไป Hi Hello นะคะ สวัสดีเพื่อนหรือคนที่รู้จักนะคะ ต่อมานะคะ การบ้านสำหรับวันนี้นะคะ homework ให้นักเรียนเขียนตามรอยประตัว N ตัว O และตัว P เหมือนเดิมค่ะทำการบ้านส่งครูจอยด้วยนะคะ อย่าลืมเก็บภาพส่งครูจอยด้วยนะทำเสร็จแล้วครูจอยจะทำการตรวจให้นะคะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นการสอบปลายภาคแล้ว ให้นักเรียนย้อนดูคลิปต่างๆ ที่ได้เรียนมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ